สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงค่ำๆแลงๆของมื้อวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง จากเซียนแม่นนครพนมนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขของเซียนแม่นนครพนมเพิ่นฝันได้964นะคะ ตัวเลขของเซียนแม่นเนี่ยนะคะบ่แม่นเลขคำนวณพี่น้องคะเป็นตัวเลขความฝัน ซึ่งตัวเลขความฝันของเซียนแม่นเพิ่นกับเขา3-4งวดติดต่อกันงวดที่แล้วฝันได้964เม็ดเดียวพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางตัวเลขของเซียนแม่นนครพนมก็ได้มาแล้วพร้อมกันกับตัวเน้นตัวย้ำนะคะ ตัวเลขสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเซียนแม่นนครพนม
สวัสดีครับ
ค่ะ
เบิ่งแล้ว channel เบิ่งเรื่อยๆเบิ่งเรื่อยๆหมื่นล้านเบิ่ง เรื่อยๆ พุทธรัตน์
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มีแนวทาง
เด็ก
ติดตาม เบิ่งเรื่อยๆมาเป็นปีแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ก็เลยอยากสิเอาแนวทางมาแชร์บ่
นี่แหละก็เลยจะไป
คะ
หมดบางหัน ได้964ออกราง64ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
64วันนี้ก็เลย ทั้งบนทั้งล่าง ก็เลยอยากให้เบิ่งได้ด้วยเป็น FC ของเบิ่งได้ด้วยมาตลอดปีกว่าแล้ว
ค่ะ
เป็นฝัน อยากให้แนวทาง อยู่นครพนม
ค่ะ
แนวทาง
จ้ะ
ก็ พร้อมเลยบอกครับ
พร้อมเลยค่ะเซียน
ตำบลนะ
บนค่ะ
ได้ 5005ครับ
5005เนาะค่ะเนาะ
505
505
ฝัน ฝันว่า ญาติพ.ศ. 2505นะ
ค่ะ
เสียชีวิต อัน เรื่องจริงนี่ครับเรื่องจริงแต่บนก็บ่เสียดอกมา
ค่ะ
ไปโทรไปถาม เพิ่นก็ว่าคนใดตัวนี้นะ
ค่ะ
ว่าได้ตัวใดอะไรตัวใด เพิ่นว่าเพิ่นมัก0550แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างได้21ก็22ครับ
21กับ22ค่ะ
ครับ21กับ22
ค่ะ
อันนี้ ฝันว่า เขามาบอก
ค่ะ
เขามาบอกเลขงวดที่ออก21กับ22
โอ้ฝันว่ามีคนมาบอก
ก็เลย แม่นครับ
ค่ะ
ก็เลย จะแบ่งปัน FC ของเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวย กดสลัด เบิ่งแล้วรวยมือลาด
ค่ะ
นะ เช่นแม่น เช่นแม่นฝันแม่นนะครับ
ค่ะ
ฝัน ว่าหลายงวดแล้วแต่ก็บ่กล้าให้แนวทาง เลยทดลองเบิ่ง เลยอยากให้
จ้า
เบิ่งแล้วรวย channel แบ่งปัน เพื่อ FC จะมีโชคมีลาภนำกันนะครับ
ค่ะ เขามาแล้วจักงวดนะคะตัวเลขนี่เขามาแล้วจักงวดนะคะ
โชคมีลาภกัน เขามา3งวดครับ
อ๋อค่ะ
3งวด3งวดแต่ว่าก็มีแต่ฝันซื่อๆก็บ่ก็มีก็บอก หมู่พวก
จ้า
ได้964 964งวดต้องหัน964 469 496นะครับ
อืม
ตัวเดียว
ค่ะ
ก็เลยเขาก็ถือกันอยู่
ค่ะ
เอาเพราะว่า ไอ้ปล่อยเขาฟังเอากับมาซื้อ469 964ซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เช่นมันก็ซื้ออยู่ก็มีรถ เจ้านายมาหา ฝันว่ารถเจ้านายมาหาก็มาหาอีหลีทะเบียนเรา289นะครับ289ทะเบียนเรา289มาหาก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวส่งลอตเตอรี่ไปเบิ่ง
ค่ะ
ลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ ครับ เพราะว่ามันไปซื้อใต้ดิน เช่นแม่น
อืม
บ่มักซื้อใต้ มักซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
เช่นแม่น กับหมู่พวกก็เลยตั้งชื่อให้เซียนแม่นฝันแม่น ก็ให้หมู่พวกที่กรุงเทพแน่น่ะนะคุณมาครับก็บ่ได้ลง
ค่ะ
YouTube นะแม่นฝันแม่น
ค่ะ อืม
หมู่ตั้งฉายาให้ว่าเซียนแม่นฝันแม่นนะ
ค่ะ
คือเซียนแม่นครับ เซียนแม่นฝันแม่น
ค่ะ
มาเลย เบิ่งลองแบ่งปัน เบิ่งได้รวยเพื่อจะได้ มี FC ทั่วประเทศแบ่งปัน
เอา
ครับเบอร์
จ้าเดี๋ยวอันเบิ่งแล้วรวยอันขอทวน
ก็ขอ นำไปซื้อสลากกินแบ่ง
จ้า อันเบิ่งแล้วรวยขอทวนตัวเลขนี้นะคะเด้อที่เขียนผิดนะคะ
ครับ
เลขบนเนาะค่ะเนาะเลขบนมี5005แล้วก็505เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ล่างนี่มี21กับ22แม่นบ่คะ
ครับผมครับ
อืมมีแค่นี้ ค่ะ เลขก็บ่หลายโตดีเนาะค่ะเนาะ
ครับมีแค่นี้แต่มันบ่ให้หลาย ครับบ่ให้หลายตัวครับบ่ให้หลายตัว
อืม
ไอ้สามีสมันครับ
ค่ะ แต่ว่าเข้ามาแล้วจักงวดนะคะ
ไอ้ ครับบ่ได้เบิ่งไปยังบ่ด้วย
จ้ะ
ว่าได้ก็ครับ
อันสำหรับตัวเลข เข้ามาแล้วจักงวดนะคะ
เข้ามาเรื่อยๆครับผมเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนเขามาเรื่อยๆแต่ว่าบ่ได้กับบอกหมู่แน่บ่บอกหมู่แน่ครับ
อ๋อ โอ้
บัดนี้ก็เลยเบิ่งแต่รวยก็เลย จะแบ่งปันเบิ่งรวยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เอามา งวดต้องพูดแต่งวด22พุ่น20ยังบ่ครับ
โอ
หลายงวด้
ค่ะ
แต่ว่า ก็บ่ได้แบ่งให้ผู้ใดนะครับจะซื้อ มาหลายงวดครับผม
ค่ะ
603เขา703เต็ม3โตแล้วครับ
อืม
จะซื้อลอตเตอรี่เส้นมันซื้อลอตเตอรี่ครับซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ จ้ะ
0660กับเขาครับ
ค่ะ
แล้วก็ มางวด106กับ70เนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่างครับ
อืมค่ะ
มันก็รถลูกน้องเนี่ยรถลูกน้องทะเบียน เขา607ก็เลยบอกว่าจะซื้อบนซื้อล่างได้เลยเนี่ย607
ค่ะ
ครับบอกคุณ ว่า
ค่ะ
บางเขาก็ซื้อกันแล้วก็หลาย
อืมจ้ะ
เขาก็เป็นนักสื่อนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยาก เซฟแมน ฝาก FC ทั่วประเทศเด้อ มาเบิ่งต้องเบิ่งได้ด้วยเบิ่งได้ด้วย channel นะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดนครพนมครับ
อืมจ้ะจ้ะ เอามีส่ำนี้เนาะตัวเลขเนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับครับผม ครับมีแค่นี้ครับผมจะแบ่งปันครับ
อืม ค่ะมีสิมีโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งบ่คะนี่
คันเบิ่งได้ด้วยโทรมาก็สิให้ครับผม
อ๋อจ้ะจ้ะ
กับผมเรียกความเมื่อไหร่ก็ ของ ส่งโทรมาครับ
ได้ค่ะได้
ก็สิบอกครับ
ค่ะ
ให้ตัวเดียวครับให้เอาบนตัวเดียวล่างตัวเดียว
อืม เออค่ะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เน้น
เพราะว่าเล่น โตครับให้ตัว
จ้ะเอา
ครับ
ในคลิปนี้นะคะงวดนี้ก็ อันให้เซียนแม่นเน้นตัวเลขให้จักบาทเนี่ยค่ะ
ครับก็มัก05ครับผม
โอ้มัก05เนาะค่ะเนาะ
ข้างล่าง22ครับ
อ๋อค่ะ
บน 505นะครับพศก็เกิดพศ2505นะครับมัก505 ครับ
อืม ค่ะ อืม จ้ะ
วันเกี่ยวเขานะครับ
โอ้ฝันเกี่ยวเขาเจ้า
วัน แมนญาติกันนะครับ
อืม โอ้เป็นพี่น้องกันเนาะ
ก็ แมนงวด ที่มันออก0770 060กับฝันเจียวพี่สาวครับ
ค่ะ
พี่สาวอายุ70 ปี
โอ
ฝันว่า
้
ตีหัวพี่สาว
ค่ะ
ฝันตีหัวพี่สาวครับสาวก็ตีหัวหกนะ6006ก็ได้อายุ70 ปีออกทั้งหมดทั้งรางครับ
อืมค่ะ
เกี่ยวพี่สาวก็มาฝันเกี่ยวพี่สาว สองงวดติดต่อกันครับก็บอก06สองงวดนะครับ
โอ้
ฝันเกี่ยวพี่สาว
จ้ะ
พี่สาวนะครับเป็นพี่สาวฝันเป็นพี่สาวเนี่ยมันจะออก
ค่ะ
วันตีหัว ก็เลยอยากจะฝาก FC ทั่วประเทศนะครับ ให้มาเบิ่งช่องเบิ่งเรื่อยๆ channel หลายๆนะครับเด้อฝากเนี่ยผมเรื่อยๆแล้วอะไรก็เบิ่งเรื่อยๆของเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
สุดตลาด ต้องสุดตลาดแล้วก็ต้องเบิ่งเรื่อยหมื่นล้านครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อมื้อนี้สำหรับแนวทางดีๆนะคะ
ครับ ครับครับ ครับครับผมครับขอให้ทุกท่านทุก
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
รวยๆจำกันนะครับ
ค่ะขอให้รวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะเซียนแม่น
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากเซียนแม่นนครพนมนะคะสำหรับตัวเลขบนนะคะ3ตัวบน505ค่ะ505นะคะสำหรับตัวเลข3ตัวบนเนาะค่ะเนาะ2ตัวบนก็จะเป็น50กับ05เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อบัดนี้ในส่วนของเลขล่างค่ะล่างมี2หางนะคะแต่ว่าเน้นให้หางเดียวนะคะล่าง21กับ22นะคะวงกลมเน้นๆนะคะที่22นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขจากเซียนแม่นนครพนมค่ะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากเซียนแม่นนครพนมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขของเซียนแม่นนครพนมก็มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ